นี่ครับ พ่อพันธุ์ดังบิ๊กอุทัยตัวจริง
ขามเท่าฟาร์มอยู่ที่กันทรา
บิ๊กอุทัยนะครับตัวจริงเนี่ย
ใช่ไหม
โอ้
นะ ชัยนาท
ยางไงเลย
ได้เบิร์ก่อนที่เห็นเรามาจากแถวตะการพืชผลใช่ไหมคนเดียวกันไหม นะ ตะการพืชผลก็ใช่ใช่ไหมที่เวทีบรบือเจ้าพี่จำเองได้ เห็นไหมในเลี้ยงควายอ่ะดูท้องก็เด็กเส้นทุกโป่งทุกโป่งเพื่อเลยเห็นท้อง เออ เลี้ยงคนเลี้ยงควายเลย เยาวชนเกษตรกรดีเด่นครับพี่น้องครับน้องที่จูงควายอยู่หน้าเวทีตรงนี้นะครับได้ของเกษตรกรดีเด่นเยาวชนของอุบลใช่ไหม อ๋อของของเวทีมันแก้วอ๋อครับ อายุเท่าไหร่นะครับน้องครับ น้องชายอายุเท่าไหร่ ยี่สิบสามพี่น้องครับเป็นเต้นไหนชื่อว่าบัตรครับ ว่าใช้บริการนะครับเราเพื่อจะมาวิธีการอะไรต่างๆแนะนำให้นะครับท่านก็ยืมไปเลี้ยงได้นะครับโดยมีสัญญายืมนะครับหามาไปขายก่อน ยืมเพราะท่านได้ครบสัญญาเอาละเอาไปขายก่อนแต่นี่นะครับอันนั้นก็ดีนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงพระดำริราชดำริไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องโครงการธนาคารโคกระบือนะครับเพื่อให้เกษตรกรได้มีโอกาสเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยง
บิ๊กอุทัยนะครับคุณ
ท่านมองอนาคตการไกลว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันให้ลูกให้เต้ามันขยายผลเลี้ยงคุ้ยแม่ไหนมันแพมันยืดก็เป็นเหมือนที่ท่านว่าคนที่เข้าโครงการที่ประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะน้องดินนะครับฟ้าประธานเนี่ยคนนี้ถ้าไปดู story เขาเนี่ยเขาอยากเลี้ยงกระบือมากนะครับน้องเขาก็ไปใช้สิทธิ์ของผู้ใหญ่นะครับเพราะตอนนั้นน้องก็เป็นเด็กอยู่นะครับ ใช้สิทธิ์ของผู้ใหญ่ไปยืมธนาคารโคกระบือมาเลี้ยงก็สามารถมีควายเป็นของตัวเองนะครับต่อยอดได้
โอ้งามบ่พ่อ งามบ่ครับ
อันนี้ก็สำคัญกรมปศุสัตว์เราดูแลรับใช้พระยุคลบาทในเรื่องของธนาคารโคกระบือตรงนี้นะครับเป็นโครงการตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
อุ้ยว่องเขาไหมเนาะครับ ว่องเขาไหม โอ้โห
อันนี้สำคัญมากนะครับท่านมองโครงการไกลว่าสัตว์ชนิดนี้มันจะให้ผลตอบแทนที่สูงในวันนี้เป็นยังไงครับสูงมากนะครับสูงจนเกินเรื่องนะครับเราไม่สามารถเป็นเจ้าของกระบือได้ครับถ้าเราไม่เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะครับ
ยาดิเอามานำบ่ครับ
เพราะฉะนั้นควายที่ท่านเห็นวันนี้นะครับ
โอ้ เอายามาจากอุทัยเลย
เกิดจากแม่ควายบ้านๆเราเนี่ยแหละแต่พันธุกรรมที่ท่านได้สวยงามแบบนี้ก็มาจากพ่อที่ตัวใหญ่ตัวยาวงามอย่างนี้นะครับ
โอ้มาจากอุทัยธานีเลยครับนี่สุดยอดเลย อ๋อ
ที่อยู่ในเต็นท์ที่เราเห็นนี่ครับพ่อสวย
นับเชือกขายยังไงครับ หลอดหลอดละพันชุดละหมื่น
ลูกออกมาก็ดีนะครับพ่อเป็นวิลลี่และอีทัวลูกออกมาเป็นไทยป๊อกเป็นไปไม่ได้
อ๋อบุงว่องเขา อุ้ยว่องเขาไหม อ๋อนี่บ่ครับผลงานน่ะ ทั้งสองตัวเลยบ่ครับ
ครับสองตัวเลยครับ
อืมนี่เลยครับลูกของไอ้
ตอนนี้กรรมการท่านกำลังดูครับ
บิ๊กอุทัย
เด่นจุดด้อยของแต่ละตัวนะครับ ถ้ายังเป็นฟันน้ำนม